Challenge มากเลยอะ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่มีถูกไม่มีผิดครับนะ
challenge ตัวเองมาก
ป๊อตไป อันนี้พี่น้องเป็นพี่น้องไปชอบผู้หญิงคนเดียวกันใครอยากเป็นฝ่ายถูกกว่าลอง improvise เองเลยเดี๋ยวมันจะเกิดสถานการณ์ขึ้นเองขอแค่พอเริ่มมีสถานการณ์แล้วก็ยอมรับมันไปยอมรับมันไปเลย3 2 1 action
เชื่อพี่ คือผมอะ เจอเขาก่อนนะเว้ย
มันแค่เจอก่อนกูรู้จักเขามาตั้งนาน
เชี่ยแต่คือผมแบบ คือผมเขารักเขาจริงๆอะพี่
มึงน้องกูจริงปะเนี่ย
เฮ้ย
แค่ผู้หญิงคนเดียวจะทะเลาะกันได้ไงวะ
ทำไมวะ ผมมาก่อนพี่
มาก่อนไม่เกี่ยวมึงถามเขาหรือยังว่าเขาชอบใคร ถามยัง
เขารักกู
เขาบอกรักมึงตอนไหนเขาบอกรักมึงตอนไหน
กูรู้กันแล้วกันนะ มึงไม่เกี่ยวเข้าใจปะ
มึงจะตัดพี่อย่าตอกูเลยใช่ปะฮะ
มึงนะมึงจะเอาปะล่ะ
เอาละ
กูเลือกก่อนอะ
มึงเลือก
กูเป็นน้องอะ
แต่เขาไม่ได้เลือกมึงไง
ก็กูเป็นน้องอะกูเป็นน้องอะทำไมอะมึงให้กูไม่ได้เหรอฮะผู้หญิงคนเดียวอะ
แล้วที่มึงอะ มึงมีอะไรมึงไม่เคยบอกกูตอนที่กูชอบน้องเขามึงก็บอกมึงก็ไม่ชอบก็ปล่อยให้กูไปดิแล้วตอนนี้มึงจะมาเอาอะไรมึงมาห่วงก้างเหรอวะฮะมึงมาห่วงก้างเหรอวะ
ก็มันทีของกูแล้วอะ เมื่อก่อนอะ ทีมึงอะมีอะไรไม่แบ่งกูอะไม่บอกกูบ้างอะ
มึงเห็นเขาเป็นขนมหรือเป็นอะไรต้องมาแบ่งมึง คนของกูก็คือของกูเว้ย
แต่นี่มันคนมันรักกันอะมึงอย่ามาแย่งได้ปะ เข้าใจอะ ฮะ
มึงเพิ่งบอกว่า อย่าให้ความสำคัญของผู้หญิงคนหนึ่งมาทำให้กูมึงแตกกัน วันนี้คือมึงเอาอะไร มึงจะตัดพี่กับตองกับกูใช่ปะ
ก็ได้อะมาปะล่ะ
ตัดพี่ มาปะล่ะ
มึงตัดกับกูวันนี้เลยไหม
ได้ ได้มึงจะเอาอย่างนั้นใช่ไหม
เออ
ได้
มึงตัดกับกูเลย เข้าใจปะ
หาจุดจบให้ตัวเองนะครับหาจุดจบให้ตัวเอง
งั้นกูกับมึงวันนี้ ตัดขาดกัน
เออ
แล้วมาดูว่าเขาจะชอบกูหรือชอบมึง มึงจำใส่กระโหลกมึงไว้นะ
เออมึงก็รู้
นายเฮียปอด นายเฮียปอดถูกไหมปะ
เออ ต่อจากนี้มึงไม่ใช่พี่กู
มึงไม่ใช่น้องกู กูกับมึงจบกัน
cut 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 เยี่ยมเยี่ยมดีดีอ่ะ